เออคุณแม่ชื่ออะไรจะเอาฟักเอาแฟงมาเนี่ย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน
อ๋อเขาต้มหมูเป็นกินกันได้เหรอจ๊ะ
บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว
เออมันโดดออกจากหม้อ
หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาดชาแนลเด้อ
ถ้ากินหมูเป็นต้องไปกินในคอกกับแม่เออ เออ
มื้อนี้คำหวาดพาพ่อแม่พี่น้อง
เอา
มาลงทาน
เอา
งานกฐินเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่
คุณแม่ชื่ออะไรเนี่ยเอาแฟงมาเนี่ย คุณแม่สายบัว อ่าบ้านอยู่ไหนนะคุณแม่ อ๋ออยู่แถวๆหนองหมีเนี่ยนะอ๋อคุณแม่สายบัวปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วแม่ โอ้แปดสิบสองแล้วครับคุณแม่สายบัวก็เอา เอาฟัก เออฟักมาสองลูกใหญ่ๆโอ้เอาแปดสิบสองครับแม่จ๋าขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะแม่เด้อ ขอให้อยู่ถึงร้อยยี่สิบนะแม่นะ เออแม่บอกอยู่นานกูไม่ไหวกูเล่นขี้ตัวเองแล้ว
ลงทานเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่อาหารหลายอย่างเลย
อ๋อ อ๋อสาธุบุญกุศลบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คุณพระปกป้องคุณแม่สายบัวให้อยู่เย็นเป็นสุขนะแม่นะให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเอาสาธุ จ้า อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยอยู่เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาให้กับ
จับกล้องไว้ซะเดี๋ยวก็ วาดไปบ่อนอื่น
ลูกให้กับหลานอยู่กันยืดอยู่กันยาว อ้าว เชิญครับ ตอนนี้ท่านใดที่ได้นำข้าวนำของอาหารการกินตามหลักโภชนาการมา ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็หา เออสถานที่จอดเหมาะเหมาะจอดดีๆเด้อ อ๋อโดยเฉพาะรถจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย จะได้ไม่ต้องเกะกะจ้า อันนี้เราบอกก่อนนะครับไม่ได้เสื่อมใสไล่ส่งเด้อ เออแต่เป็นการให้มีระเบียบ ในการจราจรสัญจร ก็ขอปิญโยอนุโมทนาสาธุแด่คณะ ทุกสายนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเอาเชิญครับห้องน้ำห้องสุขาพี่น้องลุงป้าน้าอาจารย์มาตามเสียงจ้ะ เอ่อท่านมาตามเสียงท่านจะเจอห้องน้ำห้องสุขาสะอาดสะอ้าน นะฮะคิดว่าปั๊มปตทสะอาดและวัดหนองมีสะอาดกว่าปั๊มปตทฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อมาด้านนี้ครับห้องน้ำห้องสุขามาตามเสียง เพราะว่ากองอำนวยการเนี่ยอยู่ตรงศาลาด้านหน้าพระสยามเทวาธิราช เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย และสำหรับท่านใดที่บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรกฐิน อ๋อ อยากจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรกฐินก็อยู่นี่แหละครับ อยู่ด้านในศาลานี่แหละครับ บอกไว้เลยครับว่าอยู่ด้านในศาลา ถามว่าเป็นเจ้าภาพผ้าไตรกฐินเนี่ยไตรละเท่าไหร่ ก็ไตรละสามร้อยบาทพี่น้องจ๋า บอกได้เลยนะครับว่าถูกที่สุดแล้ว อ๋อถามว่าผ้าไตรนี่ชุดหนึ่งนี่บอกได้เลยถ้าท่านไปร้านสังฆภัณฑ์เนี่ย ชุดหนึ่งต้องมีเป็นพัน อ๋อชุดหนึ่งนี่มันต้องมีเป็นพันนะครับไม่ใช่บาทสองบาท อ๋อเป็นพันพี่น้อง แต่ทางวัดของเรานี่ เออทางวัดของเรานี่บอกเออเอาแค่สามร้อยก็พอ เออให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้ทำบุญ เป็นเจ้าภาพผ้าไตรกฐินเนี่ยในการถวายพระภิกษุเนี่ย สามร้อย อ้าว เกิดอะไรขึ้น ฮะ อ้าว
เอามาพี่สิ
งานจะเข้าเรากันนะมั้ง
ไปช้ากระดาษเช็ดชู่ก่อน
ฮะ พระอาจารย์เปีย ลูกน้องพระอาจารย์
สวยแต่ยังหนาวอยู่
แล้วบ่เอาเสื้อแขนยาวมานำเนาะ
รู้สึกว่าจะออกจากหลังมารไทยแล้วเนี่ย
มานำ ไปเข้าห้องน้ำ
เออทางใครก็ทางมันเด้อ
ของลงทานหลายเดี๋ยวนี้ มีอาหารหลายอย่าง
แน่ใจนะอาจารย์นะ
นี่
อาจารย์รับรองแล้วนะ
ของทีมงานลูกน้องมงคลการสร้าง เอามาตอนไหน ฮะ
แม่
พ่อแม่เหรอ
ก็ขอพิโยอนุโมทนา ไปยังครับภาพยนตร์ โดยทีมงานกระต่ายทองภาพยนตร์
เดี๋ยวคำว่าอนุญาตไปยกของก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นะเมื่อคืนนี้ก็บอกมาฉลอง
ต่อกันนี่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้นี่คำว่าหยุดคลิปไปก่อนเพราะว่าสวย เขาเอาของลงเมื่อกี้นี่
มีได้ทุกวัน
นี่คนหลายได้มาลงทานได้พี่น้องเอ้ย อยู่ลาดบุรีเด้อนี่
มีวัดป้ายโอ้มีวัดป้าย อ้าวคุณปีชาเนี่ยนะ อ๋อ เขาทำฟรีแล้วเขายังไงครับ อ๋อเขาทำให้ฟรี
ก็ต่อแถวเอาเอาของกินเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เออ เอาก็ไปหาคุณปีชาก็แล้วกันนะจ๊ะ โอ้ นอยู่ด้านหน้า ไปป้ายทะเบียน
เห็นป้ายอยู่บ่พี่น้อง เห็นป้ายอยู่บ่
ได้
โอ้ บ่เห็นเด้อ นี่ ป้ายมงคลการช่างเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่ ถ้าคำหวาดเว้าค่อยก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่าคำหวาดบ่ได้ใส่ไมค์เด้อ
ไม้สะเดาะเคราะห์ ไม้ต่อชะตา ไม้เสริมดวงนี่อยู่ด้านในเนี่ยจ้า เอออยู่ข้างในเนี่ย
คำหวาดก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา
นี่ทีมงานมงคลการช่าง
เก้านาฬิกาแล้วนะครับ เออ เปลี่ยนผ้าไตรก็ด้านในได้เลยนะครับ เปลี่ยนผ้าไตรนะครับ เออจะติดพุ่ม
ของลงทานได้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
อยู่ด้านนี้ฮะ เดินตรงไปเลยจ้า นี่นะครับ ถ้าท่านมีแบงค์พันจะแลกแบงค์ร้อย มีแบงค์ร้อยเอามาแลก
ของกิน
แบงค์ย่อย
มีหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
คณะกรรมการนะครับ เออแลกได้ที่คณะกรรมการ ครับ ณ โอกาสนี้ ขอกราบอาราธนา พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ ที่จะได้ประกอบพิธี ในการเจริญพระพุทธมนต์
ใผเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคำหวาด ชาแนล แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อาวุโสครับ
คนเดินผ่านเยอะ กลัวน้ำมันจะล้ม เขาจะชนถังน้ำมันนี่แหละ
เอาพี่น้องจ๋า ท่านใดที่จะมาร่วม เอาฟังพระคุณเจ้า เจริญพระพุทธมนต์
คนหลายได้นี่พี่น้องเอ้ย
ฉลององค์กฐินนะครับ
ปวดหัว
เอาเชิญนะครับ เข้าสู่ศาลาด้านในได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ คุณพี่ผู้ชาย คุณนายผู้หญิง
ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่
ดูเลยครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ
พ่อแม่พี่น้องเฮาลงทานได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่
ไม่เอาซาเล้งไปอะ
เอาเชิญครับ
ไม่เอาซาเล้งไป
ไม่ว่าจะเป็นคณะคุณครูโรงเรียนบ้านหนองหมีก็ดี หรือพี่น้องชาวบ้านหนองหมีก็ดี ตอนนี้บอกได้เลยนะครับ ประกอบพิธีแล้ว
วัดหนองหมีเด้อพี่น้องเด้อ
คณะสังฆเก้ารูปก็จะได้ทำการเจริญพระพุทธมนต์
หากันไม่เจอเลยลูก
พี่น้องจ๋าเข้าด้านในเลยจ้า เข้าด้านในเลยจ้า ตอนนี้หลวงพ่อพระครูสัญญาธรรมานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอสวนผึ้ง เจ้าอาวาสวัดหนองหมีเป็นประธาน นะ นั่งอยู่ด้านใน เอาเชิญจ้า เชิญจ้า นะครับเชิญจ้า วันนี้จะทำการทอดกฐินนะครับ แทนพระป่า หนึ่งแสนกอง หนึ่งแสนกองนี่บอกได้เลยนะครับกองหนึ่งแค่เก้าบาทนะพี่น้องจ๋า เออกองละเก้าบาท
คำหวาดก็สิมาต่อแถวเอานำเขากันเด้อ
ราศีเรา เราเกิดราศีอะไรให้ทำบุญราศีนั้น เออเชิญจ้าเชิญจ้า
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ครับเชิญครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา
เต็มอยู่ตรงไหนเนี่ย
ที่จะร่วมทำพระคุณเจ้า เจริญพระพุทธมนต์ในการสวดฉลองไตร ท่านใด หรือท่านมีความประสงค์บอก อยากต้องการพุ่ม ไม่ว่าจะเป็นพุ่มกฐินพุ่มผ้าป่าท่านเข้ามาเอาด้านในศาลาได้เลยนะครับ
ไข่ก็มีเด้พี่น้อง
อ๋อเพราะว่าอย่างน้อยบางคนบางท่าน อาจจะไม่ได้มีพุ่มติดไม้ติดมือมา เออ ก็มาด้านในได้เลยนะครับด้านในศาลานี้ คณะกรรมการได้ตระเตรียมเอาไว้ อ้าวเชิญเจ้าแม่จ๋า ผ้าป่าแสนกองกองละเก้าบาท นี่สิบสองราศีปีนักษัตริย์พี่น้องจ๋า โอกาสดีๆอย่างเงี้ย ไม่ได้มีมากมายหรอกจ้า อ๋อบางคนบอกหนึ่งแสนกองโอ้โห จริงๆแล้วหนึ่งแสนกองเนี่ยเราบอกก่อนว่ากองหนึ่งแค่เก้าบาทเท่านั้น อ๋อ
คนหลายได้พี่น้องเอ้ย
ท่านจะทำเป็นหมู่ท่านจะทำเป็นคณะ สุดแท้แต่ นะครับ ไม่ได้บันไม่มีได้กำหนดกฎเกณฑ์เป็นสิ่งหนึ่งประการใดแต่เพียงว่ากองอย่างนี้เก้าบาทเท่านั้นมีด้วยกันหนึ่งแสนกอง อ๋อ เนี่ย อ๋อ ท่านใดนำพุ่มอ้าวยกเข้ามาเลยครับยกมาเลย ยกมาเลยอันนี้เป็นพุ่มอะไรครับเป็นพุ่มผ้าป่านะ แจ้งคณะกรรมการ
ไปไหน
ด้วยเด้อ
ได้กินอะไรยัง
เออ
โอ้คนหลายเด้อพี่น้องเอ้ยหลายคักๆโดนนี่ ต่อแถวกันเนาะถ้ากิน
เข้ามาข้างในเลยจ้าเข้าข้างในเลยจ้า เออเข้ามาข้างในเลยจ้า ผ้าป่าข้างในแจ้งเลยครับแจ้งคณะกรรมการด้วยนะจ๊ะอ๋อจะได้เรียกถูกนะครับ ว่า
คำหวาดก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งหลายๆคลิปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลงทานเพราะว่าคนหลายแล้วนี่ วัดหนองหมีเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่บรรยากาศ คนหลาย ร่วมทำบุญกฐินเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็สู่ไผเข้ามาแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องคำหวาด ชาแนล แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมกดติดตามช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ คำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้วสิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ
อ้าวเชิญกันได้ วันนี้จะได้ทำการเช้านี้นะครับ หลังจากที่